สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นแบบทดสอบการอ่านเขียนคำที่มีวรรณยุกต์นะคะ อของสำนักงานเขตนะคะ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมดประมาณ สิบ ชุดนะคะครูจะสอนในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะคะ รอบเดียวด้วยนะคะ ยังมีนักเรียนที่หลายคนนะคะ ยังสับสนกับการผันวรรณยุกต์ตามที่ผู้ปกครองได้ได้บอกมานะคะ ซึ่ง ไม่แปลกนะคะที่นักเรียนจะสับสนเนื่องจากว่านักเรียนเพิ่งเรียนป .หนึ่ง กับคุณครูจริงๆที่โรงเรียนประมาณ สี่ สัปดาห์นะคะ แล้วก็ อักษร ในภาษาไทยเนี่ย มันถูกแบ่งออกเป็นสามหมู่นะคะ อักษรกลาง อักษรสูง แล้วก็อักษรต่ำ ซึ่งอักษรกลาง อักษรสูง อักษรต่ำ หลักการผันก็แตกต่างกัน ซึ่งจริงๆแล้วนักเรียนได้เรียนกับคุณครูที่โรงเรียนแล้วทั้งหมดนะคะ แต่ โดยปกติเราจะต้องเรียนกันประมาณ เกือบเกือบสิบเดือนเต็มนะคะ แต่ด้วยปีการศึกษานี้สถานการณ์โควิดทำให้ได้เจอกันที่โรงเรียนน้อยมากนะคะ เพราะฉะนั้น คุณครูจึงเข้าใจว่าการที่นักเรียนยังสับสนอยู่เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะฉะนั้นจึงทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อช่วยให้นักเรียนมีความมั่นใจในการอ่านออกเสียงมากยิ่งขึ้น แล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะส่ง การผันวรรณยุกต์อักษร กลางนะคะ อักษรสูงและอักษรต่ำให้ในวันพรุ่งนี้อีกรอบนะคะอ่ะมาดูกันนะคะ ชุดนี้คุณครูขอเป็นชุดที่หนึ่งนะคะ มีนักเรียนหลายคนนะคะอ่านได้แล้วถูกต้อง และก็มีนักเรียนอีกหลายคนเช่นเดียวกันผันยังสับสนอยู่นะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะใช้ประโยชน์ จากคลิปที่ครูทำให้นี้ให้เป็นประโยชน์กับตัวนักเรียนเองนะคะ ส่วนนักเรียนที่อ่านได้แล้วก็ฟังทบทวนสักหนึ่งรอบนะคะว่าเราอ่านถูกไหมนะคะแล้วก็ลองฝึกอ่านดูนะคะ กออากาไม่เอกกาปออาปาไม่โทป้า จออาจาไม่จัตวาจ๋า กออีกีไม่เอกกีจออีจีไม่โทจี้ ออีอีนะคะ มันก็จะต้องผันเสียงไป e อี อี อีนะคะเพราะฉะนั้นคำนี้อ่านว่า อ อี ไม่ตรี อีนะคะ อ่าคุณครูทำเครื่องหมายไว้นะมีนักเรียนหลายคนชอบอ่านเสียงผิดนะคะ ตอยตีไม่จัตวาตีนะคะ ออือไม่โทอื้อดออือดือไม่โทดื้อ ตออือตือนะคะตือตื่อตื้อตื้อนะคะคำนี้นักเรียนอ่านว่าตื้อนะคะตออือตือไม่ตีตื้ออ่ะผ่านนะคะ ชุดต่อไปนะคะ ขอใช้คำว่าชุดที่สองนะคะ นักเรียนก็เขียนตามเอาเองนะคะ ไม่มีในเอกสารเขียนเพิ่มเอานะคะ ก็คือหน้าต่อจากเมื่อกี้นี้นะคะ จออูจูไม่เอกจู ตออูตูไม่โทตู้ บออูบูไม่ตีบู กออูกูไม่จัตวากู ตอเอเตไม่โทเต้ บอเอเบเนี่ยคำนี้นักเรียนลองไล่เสียงนะคะ เบ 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 นะคะ เพราะฉะนั้นคำนี้อ่านว่าบอเอเบไม่ตีเบนะคะ อ่ะ ครูส่วนใหญ่นักเรียนจะมีปัญหาที่ไม่ตีกันนะคะ กอเอเกไม่จัตวาเก๋ ดอเอแดไม่เอกแดนะคะ กอเอแกไม่โทแก้ จอเอแจไม่จัตวาแจ๋ เอาไปดูชุดต่อไปนะคะ อ่า ขอใช้ว่าชุดที่สามนะคะ เขียนเพิ่มเอาเองนะคะ นักเรียนคำว่าชุดที่สาม กอโกไม่โทโก้ อ่ะ มาดูคำนี้ค่ะ โป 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 นะคะ เพราะฉะนั้น อ่ะ ขอโทษมือโดนนะ มือไปโดน อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ใช่ปอปาบอใบไม้นะคะ โบ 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 นะคะ เพราะนั้นคำนี้อ่านว่า โบ นะคะ โบ อ่ะ คำต่อไปค่ะ ตอโตไม่จัตวาโต กอกอไม่เอกก่อ จอจอ จอจอจ้อจอนะคะ เพราะฉะนั้นคำนี้อ่านว่าจอนะคะ จอจอไม่ตีจอนะคะ ปอปอไม่โท ปอปอไม่โทอะไร ปอ ปอ ป้อนะคะ เพราะฉะนั้นคำนี้อ่านว่า ป้อนะคะ ปอปอไม่โทป้อ เวลานักเรียนลืมนักเรียนก็ไล่เสียงเหมือนที่ครูสอนนะคะ สอนการผันได้ห้าเสียงนะคะ อ่ะ จอจอไม่จัตวาจอนะ ส่วนใหญ่นักเรียนอ่านถูกนะคะ ตอเออเตอ เตอเตอนะคะ เพราะฉะนั้นอ่านว่าเตอนะคะ ตอเตอไม่เอกเตอ เกอนะคะ เกอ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 ไม่โทเกอนะคะ อันนี้ค่ะ เตอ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  เพราะฉะนั้นไม่จัตวาอ่านว่าเตอนะคะ ตอเตอไม่จัตวาเตออ่ะชุดต่อไปนะคะ ชุดที่สี่ กอเอียเกียไม่เอกเกีย ตอเอเตียไม่โทเตี้ย บอเอียเบียไม่โทเบี้ย ดอเอือเดือไม่เอกเดือ อเอือเอือไม่โทเอื้อ จออัวจัวไม่เอกจัว ออัวไม่เอกอัว คำนี้นะคะนักเรียน อ่ะ ดูนะคะ ตอเต่านะคะอักษรกลางผันได้ห้าเสียงนะคะ ตัว ตั๋ว ตั้ว ตัว ตั๋ว ตั้วนะคะ เพราะฉะนั้นคำนี้นะคะ ตออัวตัวไม่โทตั้วนะคะ อ่ะ คำต่อไปค่ะ อัว อัว อ้ว อัว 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 อ้ว อัว เพราะฉะนั้นคำนี้อ่านว่า ออัวไม่ตีอัวนะคะ คำสุดท้ายค่ะ ตัว ตั๋ว ตั้ว ตัว ตั๋ว เพราะฉะนั้นคำนี้อ่านว่า ตั๋วนะคะ ตอตัวไม่จัตวาตั๋ว เดี๋ยวครูจะพักไว้ที่ชุดที่ห้านะคะ ชุดที่ห้า ไม่มีเวลาขี้เกียจแล้วนะคะนักเรียน เพราะเหลือเวลาน้อยมาก ข้อสอบเขตให้มาเยอะมากนะคะ กว่าจะสอนได้ไม่คุณครูใช้เวลานานมากนะคะ เพราะว่าเพื่อนบางคนยังจำพยัญชนะสระอะไรไม่ได้เลยนะคะ พอมาผันวรรณยุกต์ก็ยากอย่างที่นักเรียนบ่นนะถูกต้องแล้วนะคะ ตออำตำไม่เอกต่ำนะคะ ดอมดำไม่เอกดำนะคะ จอมจำไม่โทจ้ำ ถ้าคำไหนที่นักเรียนผิดบ่อยๆครูจะผันเสียงให้นะคะ กอไอไก่ไม่เอกไก่ ตอไอไตไม่เอกไต ดอไอไดไม่โทได้นะคะ กอเอาเกาไม่เอกเก่า ตอเอาเตาไม่โทเต้า ปอเอาเปาไม่จัตวาเป๋า ตอโอโตะไม่ตีโต๊ะนะคะ อ่าสำหรับ วรรณยุกต์ชุดแรกนะคะ ก็จะเป็นชุดที่หนึ่งถึงชุดที่ห้า หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนที่บ่นกับครูว่าคุณครูคะยากมากหนูสับสน หนูไม่รู้จะอ่านยังไง ผู้ปกครองก็ไม่อยู่หนูก็ผันไม่ถูกนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นคุณครูทำคลิปให้แล้วนะคะอ่านักเรียนที่ตั้งใจเรียนก็คงจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะคะ เกินครึ่งห้องนะที่นักเรียนบอกคุณครูทำให้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ